เจ้าโทนแมวแม่ตะเคียนให้โชคมาแล้ว4งวดติด สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมพร Channel สื่ออิสระ ครับวันนี้แอดก็ได้นำเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับเจ้าโทนนะครับ แมวแม่ตะเคียนนะครับ ที่มีท่านหนึ่งนะครับ ได้ไปเจอเจ้าโทนอยู่ในโพรงตะเคียน หลังจากที่ไปขุดและย้ายมาไว้ที่วัดนะครับ งวดนี้เจ้าโทนก็ให้โชคต่อเลยนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยนะครับ